สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการเปรียบเทียบอย่างชัดเจนการใช้งาน Storage และ Memory ระหว่าง Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด นะครับ เราจะมาดูที่ Windows สิบ กันก่อนนะครับ Storage ใช้ไปทั้งหมด สิบแปดจุดเจ็ด กิกะไบต์ RAM ใช้งานไปทั้งหมด หนึ่งจุดสี่ กิกะไบต์ ซึ่งตัวอย่างในคลิปนี้ก็คือจะเป็น Storage เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ขนาด ร้อยยี่สิบ จิก และ Memory RAM ขนาด แปด กิกะไบต์ ซึ่งสังเกตได้เลยนะครับว่า RAM มีการใช้งานประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า และ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ใช้งานไปแล้ว สิบแปดจุดเจ็ด จิก เอาง่ายๆก็คือว่า Windows สิบ นั้นมีการใช้งานอย่างพอสมควรนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ติดตั้งโปรแกรมประยุกต์ Driver หรือผ่าน Windows Update แต่อย่างใด เราจะมาข้ามมาดูที่ Windows สิบเอ็ด กันนะครับ จะสังเกตเห็นได้ชัดนะครับว่า Memory ใช้งานไปทั้งหมด หนึ่งจุดหก จิกก็คือมีการใช้งาน Memory ที่สูงกว่า Windows สิบ อย่างเห็นได้ชัดเจน และในส่วนของ Storage นะครับ อันนี้จะสังเกตเห็นเลยครับว่า Memory กับ Storage นั้นเท่ากันก็คือ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ร้อยยี่สิบ จิก และ Memory ใช้งาน แปด จิก ในส่วนของ Storage มีการใช้งานที่น้อยกว่า Windows สิบ แค่นิดเดียว หรือเอาง่ายๆก็คือว่า Windows สิบเอ็ด ที่ติดตั้งนั้น อาจใช้งานในส่วนของ Storage มากกว่าหรือน้อยกว่า อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับว่ามีการติดตั้งผ่านรูปแบบใด อันนี้ยังไม่ผ่านโปรแกรมประยุกต์ ยังไม่ผ่านในส่วนของ Driver และยังไม่ผ่าน Windows Update เช่นเดียวกัน จุดสังเกตที่ชัดเจนก็คือ Windows สิบ ใช้งาน Memory น้อยกว่า แต่ใช้งานในส่วนของ Storage มากกว่า Windows สิบเอ็ด ใช้งาน Memory ที่สูงกว่า แต่ใช้งาน Storage น้อยกว่านะครับ อันนี้จะเป็นจุดที่เห็นแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ